ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก
จัดเลย
อันเนี้ยพี่ฟ้าชอบ เพราะพี่ฟ้าซื้อไปแล้ว จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว
อ่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกช่องเลย
สวัสดีพี่ฟ้านะคะท่านผู้ชม
ตัวจริงเสียงจริง ที่ให้แนวทางมา ถูกมาตลอดสองปีใช่ไหมครับ
จ้า ใช่
เจอตัวจริงแล้ววันนี้
ส่วนมากจะเป็นแบบไหนครับ ความฝันหรือว่ามีใครมาฝัน
ความฝันล้วนๆเลย ส่วนมากจะขวัญพ่อปู่ท่านมาให้มั่ง
ครับ
พระมั่ง
อืม
สัมภเวสีมั่งแบบปู่ย่าตายายอย่างนี้แล้วแต่
เอา ครับ
แล้วแต่เราจะฝันนะเนาะแต่ว่าฝันน่ะ คือว่าไม่ได้ฝันทุกวันนะ จะฝันเฉพาะวันพระ
เฉพาะวันพระเท่านั้น
ใช่ ถึงเลขถึงจะเข้า ฝันนะคนเราก็ฝันเยอะแยะ คือว่าจับใจความอะไรไม่ได้ไง
อืมถ้าถ้าความฝันเนี่ยทุกคนมีฝันหมดแล้วก็ฝันทุกบางค่นฝันทุกวัน
ใช เออขวัญแบบตะเพละหา
อืม
แก่นสารอะไรไม่ได้ไง
แต่สำหรับพี่ฟ้าถ้าเป็นวันพระจะแม่น
ถ้าขวัญน่ะจับได้เลย
อ๋อ
ไงก็เข้า
ฝันแล้วจับได้เลย
ค่ะ
ฝันแล้วให้โชค
ใช่
จับเป็นตัวเลยนะพี่
ใช่ แกจะให้มาเป็นตัวเลขเลยนะ แกจะเขียนมาให้
อืม
ส่วนมากแกจะมาเขียนใส่มือให้
แต่ต้องเป็นวันพระ
ใช่ แต่ถ้าวันอื่นนะมาเขียนก็ไงก็ไม่เข้า
เราโชคดีมากวันนี้เรามาเจอ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย
ใช่
วันมาฆบูชาเนาะพี่ฟ้า
ขวัญด้วย
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของ YouTube ที่ได้มาเจอพี่ฟ้าในวันนี้
จ้า
นะคะ ก็เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกของ ของแต่ละช่องที่ได้มาเจอพี่ฟ้า แต่ว่าพี่ฟ้าก็ได้ออกหลาย ๆ ช่องมาแล้ว ก็
จ้า
สองปีใช่ไหมคะพี่ฟ้า
ใช่
ส่วนมากก็จะเป็นความฝันเนาะความฝันหมดเลยนะคะ
ความฝันล้วนๆเลย
ว่าเป็นอย่าง
มีมีงาน
ส่วนมากจะเข้าของพี่ฟ้าส่วนมากจะเข้า
มีงานอยู่ข้างๆ
ตอน
สองตัว
เลยพี่น้อง
นี้มีงานอยู่ข้าง
สามตัวครับพี่ฟ้า
เขากำลังเทสเสียง
สามตัวแต่สองตัวเนี่ยไม่เคยหลุดนะ
ด้านหลัง ค่ะ
สองตัวไม่เคยหลุดเลย
สองตัวไม่เคยหลุด
ไม่เคยหลุดเข้าตลอด
เข้าตลอด
ใช่
อืม
ทะเบียนรถพี่ฟ้ารถใหญ่น่ะสามศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
สามศูนย์น่ะถ้าใครไป FC พี่ฟ้าจะรู้นะ จะออกบ่อยมากสามศูนย์
ครับ
กับมอไซค์หนึ่งเก้าศูนย์อันนี้ก็จะออกบ่อย งวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรถมอไซค์
ครับผมงวดล่าสุด พี่ฟ้าให้ตัวไหนครับ
งวดที่จะออกเนี่ยนะ
งวดที่ที่แล้วนะงวดที่แล้วที่
งวดงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
ครับ
พระท่านให้
ค่ะ
พระท่านให้ไอ้ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ใช
ห้าเก้า
สามตัว
่
อู
โต๊ด
สาม
้เข้าสามตัวเลย
โต๊ดได้โต๊ด
ได้โต๊ดสามตัวโต๊ด
อืม
ถ้ากลับไปกลับมานี่
อืม
เข้าตรงเลยนะพี่เนาะ
สามตัวตรง
ใช่
อื ม
เข้าสามตัวต้นเลยเนาะ
เข้าสามตัวโต๊ดงวดก่อนเข้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอีก
ค่ะ
เก้า
ใช่
แสดงว่าปีหนึ่งผิดผิดอยู่กี่ครั้งครับ ปีหนึ่ง
ถ้าสองตัวแทบจะไม่ผิดเลยนะ
สองตัวไม่ผิดเลย
แทบจะไม่ผิดมีบ้างอ่ามีบ้าง
แทบจะไม่ผิดมีบ้าง อ๋อ
ค่ะ
มีหลุดบ้าง มีเข้าบ้าง
ครับ
แต่ว่า
อืม
ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุด
ใช่
สองตัวนี้ให้จับตามองเลยคือ
ไงก็เข้าสองตัวนะ
ไงก็เข้านะครับ
ยังไงก็
อ่า
ยังไงก็เข้าสอง
เข้า
ครับ
ตัว
แต่สามตัวนะนานๆช้าๆปีหนึ่งบางทีมาสามหน ทีก็สี่หน
อืม
ครับอ่ะแล้ว
แล้ว
สาม
คืน
แต่
ตัว
คืนวันพระที่ผ่านมา เข้าฝันบอกยังไงครับ
ขวัญว่ามีพระ
อืม
พระธุดงค์
ครับ
พระธุดงค์ท่านมาบิณฑบาตเนาะ
ครับ
เออ แกผ่านเดินผ่านหน้าหอที่พี่ฟ้าอยู่อะนะ แล้วก็นิมนต์ท่านเข้ามา
อืม
บอกหลวงพ่อเข้ามาหน่อยเด้อ
อืม
ลูกจะใส่บาตรแล้วก็ว่างี้เนาะ
ครับ
แกก็เข้ามา พอแกเข้ามาปุ๊บแกเห็นมอไซค์พี่ฟ้านะ
ครับ
แกเคาะท้ายรถเลยนะ
ค่ะ
เออ
ขอท้ายขอทะเบียน
เคาะทะเบียนรถ
อ๋อ
แกบอกว่า โยมรถคันนี้นะให้โชคนะนี่ แกว่างี้เนาะ
ครับ
แกก็ไปเคาะท้ายรถอะสามที
เคาะสามที
อ่าพระนี่เขาจะตียังไงอะ
ค่ะ เป็นเก้า
เก้าเออ เหมือนกันเลย
พี่ฟ้าก็ตีเก้าเหรอคะ
ใช่ พี่ฟ้าก็ตีว่าเก้านะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถพี่ฟ้าหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์
ใช่
อืม
เออเออมีสติแล้วอ่ะ
เอา
อ้าวพอดีเขากำลัง
เอาเลย
มีงานมี
test เครื่องเสียงอยู่เนาะ
พอดีกำลัง
งานนะคะต้องขอโทษขออภัยอาจจะมี
กำลังมีงานเนาะ
มีมีงานอยู่ใกล้
เสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องขอโทษขออภัย
อืม
FC นะคะ
เอ็ด เอ็ดสัญญาณ
ก็ขอให้พี่ฟ้าพูดเสียงดัง ๆ ไปเลย
เพราะว่ามาเจอมาเจอพี่ฟ้าในงานนะคะ
อ่าเอาเสียงกบ
ไม่ได้ตั้งใจ
งานบวงสรวง
มาเจอในงานบวงสรวงเนาะ
ยกมือนะพี่ยกมือ
ใช
พอดีงาน
เขาบ่เห็น
่
บวงสรวง
อ่ะ
เขาไม่ได้มอง
อ่ะขอขอ ขอให้พี่ฟ้าเล่าความฝันให้ฟังอีกรอบค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้เป็นเสียงรบกวนนะคะ
ความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะคืนวันพระใหญ่
คืนวันพระ
ก็เลย
วันมาฆบูชาด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
เอาใหม่เลยเนาะ
วันพระใหญ่
ค่ะ
อ่าพี่ฟ้า ขวัญ
ฝัน
ฝันว่าพระธุดงค์อ่ะ ท่านมาบิณฑบาต
ค่ะ
เดินผ่านแบบหอที่พี่ฟ้าอยู่อะนะ
ค่ะ
เออ พี่ฟ้าก็นิมนต์ท่านเข้ามา
สาม
ค่ะ
ท่านก็เดินเข้ามา
ค่ะ
พอเดินเข้ามามาถึงรถ แกก็ชี้ เนี่ยทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
ครับ
ให้โชคนะนี่ มีโชคนะนี่ แกก็พูดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เออ แล้วแกก็ไปเคาะตรงป้ายอ่ะสามที
ครับ
เออ
เป็นตัวไหนครับพี่ฟ้า
ทะเบียนรถพี่ฟ้าหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้า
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 ศูนย์
ศูนย์
มี
ศูนย์
นะครับ
สามตัวเหรอคะ
ใช่ มีแค่สามตัว
มีแค่นี้เลย
อืม
เออ แต่พี่ฟ้าว่า
ครับ
พระมันก็ต้องเก้า
ครับ ก็อยู่ในในทะเบียนอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ทะเบียนรถมันหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์มันออกบ่อยนะ
ครับ
ค่ะ
เออ แต่พี่ฟ้าว่ามันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าปะ
อ
อะไรนะครับ
ืม
เก้าหนึ่งเก้าไหม
เก้าหนึ่งเก้าเอาก็
ก็ไม่รู้เรื่อง
พระก็เก้าทะเบียนรถก็หนึ่งเก้า
เป็นเก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าป่ะ
อ่า
เก้าศูนย์เก้า
ก็ให้พี่ฟ้าตีเอา
เออ
เก้าหนึ่งเก้า
ตามที่พี่ฟ้าตีอะให้พี่ฟ้าตีเลย
ใช่
นะท่านผู้ชมลอง
พี่พี่
เออ
เตียวนะคะท่านผู้ชม
ฟ้าว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
ใช่ไหม
เก้าศูนย์เก้า
ในงวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
เก้า
เก้า
อ่า
เออ แล้วก็เก้าศูนย์เก้าป่ะ
อ๋ออันนี้คือถ้าให้พี่ฟ้าแปลเนาะ
เออ
แล้วก็เก้าศูนย์เก้า
ใช่ อันนี้พี่ฟ้าตีเองเนาะ
ค่ะ
พระพี่ฟ้าก็ว่าเก้าไง
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถก็คือหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ทะเบียนรถพี่ฟ้านะ
แต่ถ้า
มันจะมาหนึ่งเก้าหรือจะมาเก้าศูนย์
ค่ะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ตัด
อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อันนี้คือว่าแนวทางตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันจะมา
ค่ะ
ถ้าตัดเป็นสองตัวก็จะได้เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าเก้า
ส่วนพี่พี่ฟ้าชอบตัวไหนครับผมวันนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
ใช่นี่เนี่ย อันนี้เลยนี่
ตัวไหนครับเออว่าเป็นยังว่าเป็นยังตัวนี้ว่าเป็นยัง
เก้า
ว่าเป็นยัง
เก้าหนึ่งเก้า
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์เก้า
โอเค
นะหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
อันนี้ มีกันไว้หนึ่งหกด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่หนึ่งหกเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะ
กันไว้นะคะหนึ่งเก้า
เออ
เผื่อมันกลับ
กับหนึ่งหกนะคะ
หัวลง
ใช่เพื่อมันกลับหัว
ท่านผู้ชม
อ่ะ
โอเค พ
โอี่เค
ฟ้าชอบตัวไหนมากที่สุดครับจะวงกลมให้ FC ได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
ชอบตัวไหนมากที่สุด
เก้าศูนย์เก้า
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 พี่พี่ฟ้าวงเลย
พี่ฟ้าวงกลม
สามอ่ะ
ตัวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้วงกลมให้เนาะ
อ่า เลข
ชอบนะ อันนี้ชอบส่วนตัว
เป็นตัวเลขนะคะ
ครับ
ครับผม วงกลมเลย
เก้าศูนย์เก้าวงกลมแล้ว
เอออ้าวสองตัวด้วยครับผมชอบตัวไหน
เลขสองตัว
โอเคอ้าวโชว์เลยครับ
หนึ่งหก
พี่ฟ้าโชว์เลย
หนึ่งเก้า
เอ้ย
โอเค
เอ้ย
อ่าโชว์
อ่ะอ่าโชว์
เย้
เลยครับ
หน่อยครับ
อ่าโชว์เลยครับ
โชว์ไว้ระดับอกนะครับผม
เอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึงตั้งเฉยๆเลยครับพี่ฟ้าตั้งเฉยๆเลยโอเค
ระดับอกนะครับ
จ้า
อ่าแคปเลยนะครับ
อาจจะอยู่ไกลหน่อย
ชัดไหม
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ทะเบียนรถเนาะ
จ้า
ส่วนที่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้ว
ตีตีเป็นตัวเลขออกมาก็ได้เก้าหนึ่งเก้า
ครับ
ก็หนึ่งหกนะคะ
เก้าศูนย์เก้า
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เก้าเก้า แล้วก็หนึ่งหก
อ่าลงนิดนึงนะพี่ฟ้าโอเค
หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า
นั่นแหละโอเค
เก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าเก้าเก้า
อ่ะ
หนึ่งเ
หนึ่ง
ชัดเจน
ก้า
หกเด้อจ้ะ
จะบะเชง
ศูนย์
เลขพี่ฟ้าเด้อค่ะ
เก้าหนึ่งเก้า
พี่ฟ้า
ตัวเลขของ
เก้าศูนย์
คนฝันแม่น
พี่ฟ้า
เก้า
เด้อค่ะ
นะคะท่านผู้ชมก็ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าหนึ่งหก
เดี๋ยวขยายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
วงกลม เก้าศูนย์เก้า
งวดวันที่หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
พี่ฟ้าคนฝันแม่น
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะ
เก้าไม่พักไม่ผ่อนนะครับ
อืม
เก้ามาตลอด
เก้า
สาธุ สาธุรวยๆค่ะ
งวดนี้ก็มีเก้า
ก้าวหน้าก้าวหลัง
อ่า โอเค
ฟันธงเสียงดัง ๆ ให้หน่อยสักชุดเลยจัดเลยตัวไหน
เก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก
จัดเลย
อันเนี้ยพี่ฟ้าชอบ เพราะพี่ฟ้าซื้อไปแล้ว จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว อันนี้
จัดไปแล้วนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
จ้า
ครับผม
พศสองพันห้าร้อย
อ่ะท้ายคลิป
หกสิบเจ็ดนะคะ
พี่ฟ้ามีอะไรจะพูดกับ FC ไหมคะ มีอะไรจะบอก FC ไหมคะ
ไม่รู้จะพูดอะไร ให้ FC ทุกท่านไปเลือกซื้อเอานะคะ แนวทางตัวเลขค่ะ ผิดถูกยังไงก็อย่าด่ากันเด้อ
เป็นแนวทางเนาะพี่ฟ้า
เป็นแนวทางจ้า
ให้เป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามพี่ฟ้าอยู่นะคะ อาจจะเห็นในช่อง
ใช
ต่างๆเนาะที่มาถ่ายทำนะคะ
่ จ้า
ก็อาจจะจำได้ว่าพี่ฟ้านี่เป็นคนฝันแม่นมาก เดี๋ยวเรามาติดตามถือว่าเป็นงวดแรกของหลาย ๆ ช่องนะคะ ไม่ว่าจะไอ้พองพองนะคะ มนตการพารวยเจ๊ตังบ่าวอีสานทิศแก่น คนสีขอรภูมิทีวีเพชรพารวยอาจจะเป็นครั้งแรกแมันบ่ค่ะ น้องแกมชาแนลนะคะ
จ้า
ที่มาถ่ายทำพี่ฟ้าครั้งแรกอาจจะเป็นโชคก็ได้เนาะพี่ฟ้าเนาะ
จ้า
อ่ะขอบคุณพี่ฟ้ามาก
อ่ะขอบคุณพี่ฟ้าอีกครั้งหนึ่ง
ๆนะคะ
จ้า
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ